เอาให้ตอบว่าน้องชื่อ น้องชื่อเจมชอบกินกระเทียมบำรุงอวัยวะ น้องชื่อตุ๊ ชอบ
บ่ได้ซื้อตู้ซื้ออีหลีน่ะซื้อวารัสนี
รัศมี ให้เอาชื่อ
วันมันยาวโพดก็เลยอยากซื้อวันนี้ซื้อ
เออโอ้
ได้คือกัน
สมมติตัวอย่าง
น้องชื่อนีชอบว่า ไม่ได้ ชอบ
น้องชื่อนีชอบอวัยวะ
อวัยวะไม่เป็นไร ได้หมด
ชอบปี ชอบบี้อวัยวะ
ก็ได้ ได้หมด
เริ่มจากตอบนี้ก่อน น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อเริงชอบเปิดอวัยวะ
เบิร์นอวัยวะอ่ะน้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อเมธะชอบปะอวัยวะ
ปะ น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อ
พูดนึกไม่ออกชื่อ
น้องชื่อ
น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อฝนชอบ
น้อง
อวัยวะ
ชื่ออะไรนะ ฝน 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 ชอบอะไรนะ ชอบฝน ชอบฝนเป็นยังไงฝนไม่เข้าใจ อ่ะเชิญเชิญไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ ในฐานะไม่เข้าใจเชิญเชิญเชิญ
ไม่เข้าใจไปฝนอวัยวะไม่ค่อยฝนยังไง น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อเจ๋งชอบเล็งอวัยวะ
ชอบเล็งอวัยวะ น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อพงชอบกดอวัยวะ
ชอบคนอวัยวะ น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อนัทชอบสัมผัสอวัยวะ
ชอบกัดอวัยวะ ฮะ สัมผัส สัมผัสสัมผัส น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่
ชาติชอบดาบ ชอบดาดอวัยวะ โอ้ ชอบแต่ดาดรู้เลยเนาะ อ่ะน้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อวิทย์ชอบติดอวัยวะ
ชอบติดชอบติด น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อน้อยชอบลอยอวัยวะ
ลอยยังไง ไม่เคยเห็นไปลอยยังไง
น้อยก็สอยตัวเนาะ ชื่อน้อยก็ต้องสอยอวัยวะตัวเนาะ
ไปลอยอวัยวะได้ยังไง
ก็ให้สอดคล้องกันเนาะน้อยกับสอย
อุตส่าห์คิดมาหน่อยยังพอถืออยู่น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อมุกชอบบุกอวัยวะ
โอ้ย ให้เขากัน
โอ้บุกอย่างเดียวเลย อ่ะน้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อ
อ้อนชอบตอนอวัยวะ
นี่
หมอสอนอยู่นี่เด้อหมอสอนนะ น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อทาชอบอ้าไว้
ทาง ทางชอบอ้า ชอบ
ทาง
ไม่สอดคล้อง ไม่สอดคล้องไม่สอดคล้อง น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อหนูชอบดูอวัยวะ
เออ
ดี
ต้องอ่ะน้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อว่าชอบฟาดอวัยวะ
เออน้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อ ชอบอวัยวะ
เออผิดน้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อรักชอบกัดอวัยวะ
โอ้ ชอบนะผู้ใดมาไก่บ่นี่บ่ได้เด้อนะน้องชื่ออะไร
กัดเบาๆได้ไหมครับอาจารย์รัชนี
เออ กัดเบาๆกัดเบาๆน้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อแอมชอบแลมองอวัยวะ
อะไรนะ ชื่อแกม แอม
ชอบแลมองอวัยวะ
<laughs> ชอบแนมมองอวัยวะยังไม่พออีกแนมยังไม่พอยังมองอีก น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อเหมยชอบเงยอวัยวะ
เงยน้องชื่ออะไรชอบอะ อะไรอวัยวะ
น้องชื่อจอยชอบต่อยอวัยวะ
โอ้ น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อเทียนชอบ
เทียน
ชอบเปลี่ยนอวัยวะ
เอียง
ชอบเอียงชื่อเทียง
ชื่อเทียน
เทียง อ๋อชอบชื่อเทียงน้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อสันชอบฟันเอาไว้
ผู้ใดอย่าอยู่ไกลเด้อฟันอย่างเดียวเด้อ น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อลองชอบมองอวัยวะ
โอ้ รุ่นนี้มามองอย่างเดียว
ดี
ชอบมองอย่างเดียว น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อดาชอบทาอวัยวะ
ไม่อ้านะไม่อ้าเนาะ น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อโอชอบโชว์อวัยวะ
ดี
แสดงว่าเขามีดี
เก่งมาก
เขามีดีเขามีดีอยากจะโชว์ น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อนกชอบจก
ว่าดี
น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อจ๋าชอบอ้า
เออ
ดี
ได้แล้วได้คนอาแล้วได้คนอาแล้ว น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อแอมชอบแซมอวัยวะ
แซมอวัยวะแซมยังไงเนาะ ฮะแซมยังไงเนาะ
ไม่ผ่าน
ไม่รู้แซมอะไรอะแซม
ไม่ผ่าน ไม่สอดคล้อง
มันไม่อยากจะให้เหมือนเพื่อนแต่ว่ามันไม่ลงตัวไม่รู้จะแซมยังไงแซมอวัยวะ น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อตุ้ยชอบสุยอวัยวะ
สวยสวยสวย น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อยาชอบทาอวัยวะ
ชอบทาอวัยวะ น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อจ้าชอบอ้าอวัยวะ
ดี
มาแล้วมาแล้ว น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่ออุ๋ยไม่ชอบคุยเรื่องอวัยวะ
ดี
นี่เขาเรียกว่า หาปล่องให้ได้ หาเทคนิคให้ลงตัว สุดยอด เออที่จริงต้องรับรางวัลด้วยเนาะ หาเทคนิคหาวิธีการยังไงก็ได้ที่ให้มันลงตัว
คนนี้ให้ไหมรางวัล คนนี้เป็นคนให้นะ
อ๋อ
ให้คนนี้เป็นคนให้
เดี๋ยวจะให้
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ลูก ออกมา มอบรางวัลอยู่ น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อชอบอวัยวะ
ชื่อที่ ตีชอบอะไรนะ ชอบตีอวัยวะส่วนไหนเนาะชอบตี น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อนุ่นชอบหมกมุ่น
ส่วนไหนส่วนไหน ชอบหมกมุ่นส่วนไหนบอกนิดหน่อยได้ไหม ที่หน้าตาใช่ไหม เออนั่นเห็นไหม เพราะว่าถ้าเราจะออกจากบ้านเราต้องดูดีก่อนใช่ไหม แต่งตัวสวยหน้าตาฉันต้องดูดี น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อก๊อกกี้ชอบตี้อวัยวะ
น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อบาสชอบวาดอวัยวะ
วาดอวัยวะ น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อตั้มชอบคำอวัยวะ
ชอบคำน้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อแดงชอบแปลงอวัยวะ
ชื่อแดง แดงชอบอะไรนะ แปรงอ๋อแปรงแปรงอวัยวะ น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อน้อยชอบห้อยอวัยวะ
ห้อยอวัยวะ